โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ ขนาดผู้ <laughs> มันสิปลดไหวอยู่บ่แล้วครับวันนี้ แต้มสี บ้านนาสวัสดีครับ หนีโควิดมาหาตึกมองกลางน้ำโขงครับมื้อนี้ ครับ มากับ พี่ทักษิณครับ เซียนปลาน้ำโขงครับ ก็ครับตกไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับเดี๋ยว ผมจะให้เบิ้งตัดไปให้เบิ้งตอนยามเลยด้วยครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมืดนะครับ นะครับ ยามเบิ้งนะครับอันนี้โอ้ครับพี่น้องพูดอ่ะ อ่าตัวนะ ผู้ครับผู้ ครับ โอ้ มีแต่ปลาอันต้อนเลยครับผู้ ปลาพูดอ่ะ ยังมานเลยครับยังมานเลยครับ รอครับปลา ปลามีแต่ปลาเลยครับ ได้การครับได้การ ปลามันอยู่ฝั่งครับ นะครับ ปลามีแต่กระตูปลาเลยครับอันนี้
คงก็ดี
ฮะ นี่ครับปลา อันนี้สองเส้นครึ่งครับ ปลาสองเส้นครึ่ง ครับ ช่วงโควิดแบบนี้ก็โอ้ครับ <laughs> มีแต่ปลา ช่วงโควิดแบบนี้ก็ ตากแห้งแล้วครับนี่ โอ้ได้การเลยครับ ช่วงโรคระบาด ตอนนี้ก็ มีข่าวแว่วๆมานะครับแถวบ้านผมเริ่ม มีคนติดเชื้อแล้วครับ ปลา ครับ มาเบิ่งเบิ่งไกลๆครับ นะครับ ปลาขึ้นมามีแต่ปลาครับ อืม ปลายอนอีกแล้วครับปลายอนอีกแล้ว ปลายอน กับปลา มานครับ มานคักครับเที่ยวนี้ โอ้ ขาวเจือกเพือกครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวรอดไปแล้วมึง
โอ้หลุดไปอีกครับพุ่นนะ โอ้
รถไปเลย
หลุดไปแล้วตัวหนึ่งครับ หลายคัก หลายคักหลายคัก ลองนี้ยันแน่เมื่อปลดเฮือนอยู่ครับพี่น้อง นะครับอ๋อมีแต่กระโตปลาครับปู ปอด ครับพูดเนาะ โอ้ ยางมานครับยางมาน อันนี้เขาเอื้อนปลาอย่างนะ
ปากน้อยนะ
นี่ปลาปากน้อยครับปลาปากน้อย อ๋อพูดเนาะ พูดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ ขนาดผู้ ว้า มันสิปลดไว้อยู่บ่แล้วครับวันนี้
โอ้โหไปโอ้
พูดเนาะ อ๋อ อ๋อครับพูดเนาะ โอ้ พูดเนาะโอ้ <laughs> ได้หลายคัก โอ้มานครับมานคักครับ ว้าตัว ไหวบ่ล่ะครับปลดนี่ นี่ยังบ่ถึงครึ่งเลยนะครับนี่ยังบ่ถึงครึ่งตอนของมองเลยนะครับนี่ โอ้ ว้าว ว้าว ครับ โอ้ยางมานเลยครับยางมานเลยเที่ยวนี้ เห็นยางมานเลยครับ ป่าน้ำโขงนะครับสวัสดีครับ ว้าตัว อ๋อ อ๋อตัว โอ้บุดา ว้า เป็นปุ้มขึ้นมาเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่เล็กปูพี่เล็กป่าแล้วครับอันนี้ ป่าปากครับป่าปาก นี่นะครับอีสานบ้านเฮานะครับบ่อึดแต่อยากอึดแต่กินเด้อครับ นี่ก็น้ำโขงครับนี่ มองไปฝั่งนั้นก็เป็นพระธาตุเมืองเก่าครับหรือพระธาตุศรีโคตบองนะครับ พระธาตุศรีโคตบูรณ์ครับพระธาตุศรีโคตบูรณ์ ครับ ตอนนี้เขากำลังทำเขื่อนครับพี่น้อง ทำเขื่อนมานะครับ เออมันบ่ได้หมดเด้อครับพี่น้องเอ้ยหมานคักครับเที่ยวนี้ โอ้ครับ ขนาดว่ามองขาดแน่ก็ยังถือครับผมเนาะ ว้าดอย่างมานเลยครับอย่างมานเลย คุณเนาะครับคุณเนาะคุณเนาะคุณเนาะอ๋อ โอ้มานคักครับพี่น้องคุณเนาะ โอ้ มานคักมานคัก อีกที่มองครับ หมดสวยครับ โอ้ว้า อ๋อ บ่ได้เพิ่นง่ายๆเด้อครับพี่น้อง ถึกสุดสายครับถึกสุดสาย ถึกสุดสายเลยครับ ตอนแรกตอน ไหลมาเงียบๆครับตอนไหลมองมามันเหมือนคือเงียบๆพอยามละปลาครับมีแต่ปลา อ่อนต้อนครับ ครับ มาขี้หอยกระไรครับพี่น้อง หอยทรายครับหอยทรายหอยทรายน้ำโขง ปลาปากน้ำโขงนะครับอันนี้มันจุดๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปิ้งขึ้นตำบักทั่วแล้วครับ ได้แล้วครับปลาแห้งนี่ครับบ่ต้องย่านแล้วครับวันนี้ เห็ดปลาแห้งไว้กินครับพี่น้อง
อ้าว
ไปได้หัวหน้าได้บ่ครับ สองเส้นครึ่งสองเส้นครึ่งโอ้ยจนปลดบ่ไหวเลยนี่ปลดเฮือนผู้นี้ โอ้ยดูนะ นี่แต่ตัวปลาครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ โอ้พี่น้องครับผม อ่าตาสีอ่อนครับตาสีอ่อน เห็ดตากแห้งไว้ครับเห็ดตากแห้งไว้ ตากแห้งไว้กินนะครับ ตากแห้งไว้กินครับ ไข่มันสิแพงก็ยามันครับแต่เขามีปลาแล้วครับนี่ แห้งกินได้หลายมื้อแล้วครับนี่ ครับเนาะ อ๋อครับผมหมดเด้อครับนี่ผมหมดง่ายๆเด้อครับปลานี่ ปีนี้น้ำมันไหลบ่ค่อยแห้งครับมันก็เลยมีพวกหอยหลายครับ อ๋อ ครับ ทุกปีจะบ่มีนะครับเพิ่งมีปีนี้นะครับหอย อ๋อครับผม
ทั้งหูทั้งปลา
<laughs> ว้าหลายคักหลายคักมานคัก มานคัก โอ้ความจำเต็มอีกแล้วไหม ความจำเริ่มจะเต็มอีกแล้ว ที่สุดตอนยังครับนี่
ใช่ละ
ครับไกลที่สุดตอนแล้วครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆปลามาเรื่อยๆครับ
ตู้ก็ไปได้สองคนเพื่อนเนี่ยนะ
น่าซิแมน แต่สามเส้นปลากับตัวงามคือกัน แต่อีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามเส้นน่าจะโอเคเนาะ แล้วพวกมอง ห้าเซนหกเซนบ่ถือบาย อ่าหมดแล้วครับพี่น้อง ครับ อ่าคงจะได้ปลดกัน พุละจนดึกพุละครับมื้อนี้งานนี่ ครับจากไหนผมก็ขอตัวไปปลดปลาก่อนนะครับ ครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับให้ช่องแต้มสีบ้านนาเนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับสวัสดีครับ